สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิว Yamaha DT 125 Mono นะครับ 125 cc นะครับปี 1982 นะครับ ก็เพิ่งจะทำเสร็จ ใหม่ๆวันนี้นะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 20 วันนะครับ กว่าจะเสร็จเป็นคันนะครับ เพราะว่า กว่าจะเสร็จออกมานี้หนึ่งต้องรออะไรเนี่ยครับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ มาดูตั้งแต่ท้ายนะครับ ท้ายนี่ก็คือใส่ ซื้อไฟท้ายมาใส่ใหม่นะครับไฟตาแมวใส่ใหม่ แล้วก็ซื้อตะแกรงหลังใส่ไฟเลี้ยว นะครับไฟเลี้ยวใส่ใหม่ นะครับใส่ใหม่หมดเลยนะครับ ซื้อใส่ใหม่หมดเลยนะครับด้านบนช่วงบนนะครับ เบาะนี้ก็ไปหุ้มมาใหม่ หุ้มใหม่ก็ไม่แพง500ครับ นะครับสีทำใหม่หมดสติกเกอร์ใหม่หมดนะครับ ทำมาใหม่หมดเลยนะครับ สติกเกอร์ก็ซื้อกันจาก ที่มีขายทั่วไปนะครับ เสร็จเป็นคันนะหลังจากที่เหนื่อยกันมาพอสมควรเพราะว่างานบางอย่าง มันต้อง ทำขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ที่พักเท้านี่ก็ของเก่าใช้อยู่ครับ สปริงนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ยิงทรายแล้วก็พ่นสีนะครับ ยิงทรายแล้วก็พ่นสีนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ล้างเลยนะครับพรุ่งนี้ก็กำลังจะล้างนะครับอันนี้ของเก่า ใช้อยู่นะครับอันนี้ยิงทรายนะครับ ยิงทรายนะครับถึงจะสะอาดยิงทรายแล้วก็ สีดำทนความร้อนนะครับพ่นเข้าไป นะครับอันนี้ท่อก็เหมือนกันนะครับก็ยิงทรายก่อนแล้วก็ พ่นด้วยสีทนความร้อนเก็บงานแล้วก็น็อตเปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับน็อตรายละเอียดเปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับ สวิงอาร์มก็สีผมใช้สีเดียวกับ ถังเลยนะครับใช้สีเดียวกับบังโคลนกับถังกับฝาข้างเพราะอยากให้มันเด่นออกมาเหมือนกันประมาณนี้ครับ ก็เลยใช้แบบนี้ครับที่พักเท้าก็ใหม่ ก็ยังมีขายอยู่นะครับอันนี้ของเก่าอันนี้ก็ใส่ใหม่เข้าไป นะครับตัวนี้ก็ยังเป็นของเก่าอยู่นะครับดุมก็ ยิงทรายนะครับแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็วงล้อใหม่ยางใหม่หมดนะครับ ใส่ใหม่หมดนะครับฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็ ปลอกแฮนด์ก็ใหม่นะครับอันนี้ของเก่าเพราะว่าของใหม่ไม่มีขายนะครับ กระจกนี้ซื้อมาใส่แต่ว่าต้องมาแปลงตรงนี้ เกลียวมันไม่เหมือนกัน <laughs> ต้องมาแปลงไอ้ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันไม่มีนะครับก็เลยต้องมาแปลงไฟเลี้ยวก็มีขายอยู่ ครับไฟเลี้ยวมีขายอยู่แล้วก็ซื้อตะแกรงน้ำมาใส่เอาไว้วางของสัมภาระ วางเท่ๆก็เดินระบบไฟใหม่แล้วก็ กระจกนี่ใหม่แฮนด์ใหม่ชุดนี้ใหม่ครับ ชุดนี้ใส่ใหม่หมดชุดนี้ใส่ใหม่หมดนะครับ ไฟใหม่นะครับเดินไฟตรงนี้ก็ใหม่ยกเว้นใหม่เรือนใหม่เป็นของเก่า ครับบางคนก็ ทำสีใหม่หมด ยางใหม่หมดนะครับ ทำใหม่หมดเลยครับ ดุมก็ ครับ ยิงทรายแล้วก็สีอย่างที่ผมเลือกใช้ก็คือสีเป็น แบบนี้ครับสีเดียวกับฝาแล้วก็สีถังครับจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายครับ ว่าอยากทำท่อนี้ก็ไปหาซื้อเอาจนได้ตรงรุ่นพอดีครับ ท่อตัวนี้นะครับตรงรุ่นพอดี ครับ ท่อตรงรุ่นเลยแล้วก็สเตอร์ใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับยกชุดสเตอร์ใหม่โซ่ใหม่นะครับตัวใหม่โซ่ใหม่ น็อตทุกตัวใหม่หมดครับ สายใหม่หมด นะครับขาตั้งใหม่มีขายอยู่ ขาตั้งอันละ100 กว่าบาทนะครับขาตั้งใหม่แต่ว่านะครับ มาแปลงแผ่นเกียร์ก็ยังเก่าอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ ใหม่เลยครับ นะครับ เสร็จเป็นคันนะครับวันนี้เพิ่งเสร็จนะครับ เสร็จวันนี้ก็เลย นะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยก็เลย นะครับนิดหนึ่งอันนี้เราก็มาดู เลนไม้ก็ใช้ได้นะครับ ไม้ก็จะใช้ได้ครับ เตือนไฟติดนะครับ สัญญาณไฟเลี้ยว สัญญาณไฟเลี้ยวใช้ได้ปกติ ไฟเลี้ยว ติดแล้วครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังติดนะครับ ปกตินะครับ อันนี้ก็ติดแล้วนะครับไฟเลี้ยวติดนะครับ ครับไฟหน้าหลังก็ติดปกตินะครับติดแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ สัญญาณไฟเลี้ยว ครับ สัญญาณเกียร์ว่างมีเสร็จนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ครับ กว่าจะเสร็จขึ้นมาก็ใช้เวลาทั้งหมด 20 วันนะครับ20 วัน เต็มๆพอดีนะครับจากที่ว่า ต้องการแบบไหน ช้าหน่อยเพราะว่าบางอย่างต้องรออะไรบางอย่างก็ต้องแปลงเข้าไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ